สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Sprunki กันครับเพื่อนๆ โดยที่เวอร์ชันที่เราจะเล่นกันตอนนี้นะฮะ ก็คือเวอร์ชันล่าสุดของคุณเนียนโกบีเอฟลอนครับ หรือก็คือเจ้าของเกมนั่นแหละ คือเขาอัพเองกับมือเลยฮะอันนี้ และคือมาถึงหน้าแรกก็จะเป็นเรื่องดราม่าที่ตัวของคุณเนียนโกบีเอฟลอนเขาโดนแฮกฮะ ผมสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือตัวของเขาเนี่ยโดนแฮกทั้ง Discord แล้วก็ Scratch เลยแฮกเกอร์เนี่ยก็โหดร้ายเกิน แล้วคืองานของเขาใน Scratch ทั้งหมดก็หายไปเลยครับ คือ Scratch มันคือเว็บเกมหลักที่เขาพัฒนาเลยไม่ใช่เหรอวะ แบบนี้ก็ต้องอัปเดตไม่เสร็จอะดีมิน่าล่ะไฟล์เกมรอบนี้ที่เขียนว่าเป็นการอัปเดตแบบ cancel ฮะ ก็คือมันทำไม่ได้แล้ว เพราะงานหายไปหมด แล้วคือเขาก็บอกต่อว่านี่มันไม่แฟร์เลย ผมเป็นแค่เด็กอายุ 15 ปี และทำ Sprunki สนุกสนุกๆฮะ แล้วคือเขาไม่ได้อยากจะดังหรืออะไร ตอนนี้กลายเป็นว่า Sprunki ก็คือจะไม่มีการพัฒนาต่อแล้วฮะ อะไรกันครับเนี่ยปวดหัวแทนเลยฮะ สงสารน้องแกเลย โอเค แต่ไหนๆก็ไหนๆละ น้องขอปล่อยเวอร์ชันล่าสุดมา เราก็ต้องไปลองกันซะหน่อย มา ถ้ามาถึงผมลากแบ็คเข้าไปเลยได้ป้าเวอร์ชันนี้ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ แกอย่ามายุ่งกับฉันในตอนนี้ ไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของแกก่อน เฮ้ย โหดจังอะพี่แบ็ค แล้วถ้าผมฝืนยัดเข้าไปได้ป้า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆด้วยอะเคเคไม่เซาซีแล้วพี่แบ็ค งั้นผมลากโอเลนเข้าไปก่อนละกัน คือผมขอลากเรียงเลยนะ เอาแรดดี้เข้าไป เอาคลักเกอร์ ฟันบอร์ด วิเนเรีย เกร แล้วก็บลัดครับ เฮ้ย เสียงอย่างเพราะเลยว่ะ เอาจริงๆผมชอบสุดก็บลัดเนี่ยแหละฮะ ดูดิโคตรน่ารัก ไหนๆแล้วก็ขอดูแกลเลอรี่หน่อยดีว่ามีอะไรบ้างอ้อนี่ไงฮะ มีบอกชื่อเป็นทางการแล้ว สรุปเกรก็ยังเป็นชื่อเกรต่อไป แล้วคือไม่บอกเลยนะว่าแบล็กชื่ออะไร หน้าแรกถ้าเหมือนเดิมก็คือ ที่บอกว่าวินิเลียใส่วิก ผมจำได้ แล้วก็เกรหน้า emo โอแว็กซ์ตอนปกติ วันด้าหน้ายิ้มเจือน แล้วก็มีบลัดด้วย โคตรฮาเลย เฮ้ย มัสตาร์ด Sprunki เออ อันนี้ผมยังไม่เคยทำประวัติเลยฮะ เราคร่าวๆได้ป่ะ ขอเล่าหน่อยแล้วกันนะ ก็คือมัสตาร์ดเนี่ย เป็นตัวละครที่ผู้สร้างเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก mod มัสตาร์ดฮะ แล้วคือเขาเป็นผู้รอดชีวิตด้วยนะ แถมพี่แกเนี่ยเกลียดซอสมะเขือเทศด้วย เอาไว้เดี๋ยวผมจะไปเล่าตอนทำคลิปรวมประวัติทุกตัวละครแล้วกันนะครับ ขอเล่นต่อก่อน ส่วนตัวนี้มอส Sprunki ฮะ โอ้โห เห็นแล้วคันปากเลย อันนี้คืออีกตัวที่ควรจะโผล่มาแต่ว่าผู้สร้างเนี่ยยกเลิกไปฮะ เป็นตัวที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นตัวที่ไม่มีเพศฮะเพื่อนๆ โอเคหมดละฮะ อันนี้คือหน้าเกรเฉยๆข้ามไปฮะ ไหนดูซิ งั้นเดี๋ยวผม cancel ตัวออกก่อนครับ เอามิสเตอร์ซันเข้าไปก่อนบ้าง แล้วก็เดอะเพลมิสเตอร์ทรีไซมอน อันนี้ต้องยัดตรงกลางป่ะเพราะเป็นพระเอก กราโนดโอแว็กซ์แล้วก็น้องสกายครับ เออแบบนี้ก็พอนะ คือ mix ยังไงก็พอจริงๆฮะ โอเค รอบต่อไป เอาเป็นทันเนอร์มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์แล้วก็เวนด้า ตามไปด้วยพิงกี้แล้วก็เจวิน เฮ้ย ทันเนอร์ไม่มีแอนิเมชันเฉย สงสัยเป็นฝีมือแฮกเกอร์แน่เลยฮะ งั้นผมยัดแบล็กเข้าไปเลยได้ปะเฮ้ย ได้แล้วว่ะ โอเคไหนมาดูซิโอเรนแรดดี้ คือแรดดี้นี่ถ้ากดกากบาทแล้วลอยป่ะ ลอยว่ะ กลับมากลับมาแรดดี้ ครักเกอร์ ฟันบอร์ด วิเนเรีย เกร เกรคือแบบสั่นแบบไม่ไหวแล้วอะสงสัยกลัวแบ็กจัดฮันแน่ มีเหลือบตามองแบล็กซะด้วย เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมคิดไปเองไหมครับ รู้สึกเหมือนภาพมันสวยขึ้นยังไงก็ไม่รู้ ก็คือเซตนี้แต่ละตัวละครไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปมาก ในเวอร์ชันอัปเดต ไปเซตต่อไปกัน เราใส่บลัดใส่กาโนดใส่โอแวกสกายใส่มิสเตอร์ซันเดอร์เพลแล้วก็มิสเตอร์ทรีเฮ้ย ตกใจเดอร์เพลคือเพลงโหมดนี้นี่พอเอาเรื่องนะ ผมชอบมากเลย ผมชอบสุดก็ปากโอแวกนี่แหละ สั่นยังกับผีเข้า เออว่ะ เมื่อก่อนปากโอแวกมันไม่ได้สั่นเป็นเจ้าเข้าแบบนี้ป่ะ คือผมจำไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนมันจะสั่นแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวนะเดอะเพลเดอะเพลปกติมันเห็นฟันด้วยเหรอ ไม่เห็นนี่หว่า ใช่ปะนี่ เฮ้ยใช่ไม่เห็น ผมย้อนกลับไปดูเวอร์ชันเก่าๆมา ผมเพิ่งสังเกตว่าเดอะเพลเวลาร้องเพลงเนี่ย ตะโกนแล้วก็มีฟันออกมาด้วย โอ้โห ยิ้มซะฟันสวยเลยโว้ย เอาจริงๆ ผมสงสัยสุดๆเลย อยากให้ผู้สร้างเนี่ยออกมาเฉลยก็คือ ภาพบนต้นไม้คือใครนี่แหละ สงสัยมานานมาก ส่วนตัวอื่นที่ผมดูไม่น่าจะมีอะไรนะผมว่าไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ สงสารสุดก็น้องบลัดนี่แหละ ไปโดนไซมอนแทะหัวขาดเลย แต่อย่างน้อยน้องก็รอด โอเคเปลี่ยนฮะ ไปเซตสุดท้ายบ้าง มอสแตติกคนสร้าง Sprunki ก็เป็นคนสร้างเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากไปลองเล่นก็ไปเล่นได้นะ โอเคเราใส่ไซมอนเข้าไปฮันเนอร์ตามไปด้วยมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์เวนด้าใส่พิงกี้ไปด้วย เจฟวิน แล้วก็แบล็กโอ้โห เพลงมันจัด แล้วคือที่ผมชอบที่สุดนะ ก็คือไซมอนเนี่ยแหละ หัวมันแบบดุกดิกดุกดิกดี แต่เวนด้าก็คือแบบหน้าตาแบบโคตรซาดิสเหมือนเดิมเลย น่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะฮะในเวอร์ชันนี้ เฮ้ย ไม่ดี เปลี่ยนฮะ รอยยิ้มตอนเริ่มเปลี่ยนไปฮะ อันนี้ผมจำได้แล้ว เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวนด้ารอยยิ้มตอนเริ่ม คือจะกว้างกว่านี้ แต่ตอนนี้สั้นลงแล้วฮะ ใช่ผมไม่น่าจะเดาผิดนะ เดี๋ยวตอนลงคลิปเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู ส่วนทันเนอร์ก็แน่นิ่งไปเลยนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนมิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์จะหลอนขึ้นปะเนี่ย ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ คือมันจะมีแค่ลูกตากอกไปมาใช่ไหม อันนี้เหมือนกับมีดวงตาเยอะขึ้นกำลังมองเราอยู่ เฮ้ย น่ากลัวขึ้นเยอะเลย แล้วพี่เจวินอัปเดตมาใหม่คือแบบมาดเข้มขึ้นเยอะ เมื่อก่อนดวงตาส่วนบนมันจะไม่ได้มืดขนาดนี้นะ อันนี้มันดำจัดๆเลย ก็พอเข้าใจได้อะนะ เพราะว่าใส่ hood อะนะ เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตว่าพี่แกมีฟันด้วย แต่ส่วนตัวอื่นน่าจะเหมือนเดิมนะ ผมว่าผมเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เราจัดทีมเสียงร้องเหยื่อเวนด้าดีกว่า โอเค เราเอาฆาตกรเข้าไปก่อน สาวน้อยเวนด้าขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็มีใครบ้างนะ ที่โดนยืนยันแล้วว่าโดนเวนด้าทำร้าย อ๋อ ก็จะมีพิงกี้เลยคนแรกฝีมือเวนด้าแน่ๆแหละ อันนี้โดนยืนยันแล้วผมจำได้ แต่พิงกี้ไม่ได้ตุยนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปความลับไปดูได้นะครับ แล้วก็จะมีแรดดี้ที่เวนด้าน่าจะเป็นคนทำ ผมโทษเวนด้าไว้ก่อนละกัน ครักเกอร์ก็น่าจะเป็นเหยื่อเวนด้านะผมว่า ส่วนสกายนี่ผมว่าใช่ เอาสรุปมัวหมดผม โอ้ยแต่ผมคิดว่าเวนด้าน่าจะเป็นคนทำนั่นแหละผมผู้สร้างบอกว่าเกือบทุกตัว เวนด้าเก็บเรียบอ้อ มีทันเนอร์ฮะ คือทันเนอร์จะเป็นตัวที่เวนด้าเนี่ยฆ่าด้วยการแย่งปืนของทันเนอร์มายิงเองเลย อันนี้ยืนยันแล้ว แล้วก็มีใครอีกนะ โอเลนเหรอ โอเลนอันนี้ยังไม่ได้ยืนยันว่าเวนด้าทำนะ แต่ผมว่าน่าจะใช่แหละ เพราะว่าเวนด้าหมั่นไส้พิงกี้ ก็เลยฉีกหน้าพิงกี้ ซึ่งก็น่าจะผ่านไปรำคาญแฟนพิงกี้อย่างโอเลนด้วยปะเออว่ะ เอาจริงๆมันก็มีแค่ 2 ตัวเองนี่หว่า ที่ผู้สร้างยืนยันว่าเวนด้าเป็นคนทำก็จะมีพิงกี้กับทันเนอร์ปะฮะ อันนี้ผมลืมไปละ แต่เวนด้าเก็บเกือบยกก๊กอะผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละ ไหนๆก็ไหนๆละเกม Sprunki มีโหมดลับด้วยนะ เออ ถ้าจำไม่ผิดเราต้องพิมพ์ I'm so Sprunki แบบนี้ไปในเกมฮะ นี่ไง มาละ แถบตัวละครพิเศษมันจะปลดล็อกขึ้นมาข้างบนฮะ คือพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักนะ อารมณ์แบบมาแจมเฉยๆ ตัวนี้รู้สึกจะชื่อรีเบลมั้ง ตัวนี้ลาริโอ อันนี้น่าจะชื่อลีเคิร์สมั้งฮะ ส่วนตัวนี้รู้สึกว่าจะชื่อเอลคูพี อันนี้ตัวใหม่มั้งครับ น่าจะชื่อโรส ส่วนตัวนี้ชื่อไฮจิงมั้งฮะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ชื่อฟลาเวอร์ เดี๋ยวประวัติตัวพวกนี้ผมจะทำอีกที รู้แค่ชื่อไปก่อนละกัน เพลงเพราะเอาเรื่องนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปโหมด Horror กันดีกว่า ผมขอไม่เจาะลึกประวัตินะฮะ เดี๋ยวทำคลิปแยกอีกที อันนี้ผมจะมาเล่นเฉยๆ ตัวแรก อันนี้ดรทีโอดอร์ Lobotomy Man เฮ้ย Lobotomy Man คือหลอนจัดผมกลัวโคตรๆตัวนี้ชื่อ Executive ส่วนอันนี้เฟนอนเวนด้าโห เสียงเพลงมันหลอนกว่าต้นฉบับของจริงอีกขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ไอตัวนี้เหมือนจะชื่อแม็กนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนตัวนี้แคสกี้ยังหลอน เฮ้ย ตกใจภาพเตียงมาไงวะ เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ใส่ได้เหรอ อ๋อ ตัวนี้ชื่อ Imperfection โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยยังหลอน น่ากลัวเกิน ตัวนี้ชื่อดาเลียสฮะ ตัวนี้คิ้ว ตัวนี้เท่สุดในโหมด Horror ทูบกาย เดี๋ยวผมจะลองสลับใส่ Sprunki Original เข้าไปได้ไหมเฮ้ย ได้ฮะ โอเค เอากลับมา เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ใครอะตัวดำๆ จอกระพริบโว้ย เฮ้ย จอกระพริบ จอกระพริบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเตียงมาอีกแล้ว โอ้โห แล้วเสียงเพลงนะ ผมว่าสำหรับผมเนี่ยยังมันยังหลอน ผมบอกเลยทั้งมันทั้งหลอนอะ สนุกจัด โอเคครับวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนฮะ ถ้าใครอยากเล่นของแท้ที่ผู้สร้างเขาทำเองกับมือจริงๆ และเขาเป็นคนอัปโหลดเองเลย ผมแปะไว้ในคำอธิบายคลิปแล้วกันนะครับ ผมแนะนำให้เล่นในลิงก์ที่ผมแปะนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้สร้างไปในตัวด้วยครับเอาจริงๆผมอยากเล่นมัสตาร์ดเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าคลิปนี้มีคนชอบเยอะ ผมจะมาเล่นอีก เดี๋ยวถ้าตัวละครลับที่โผล่มาเพื่อนๆชอบ เดี๋ยวผมจะทำคลิปประวัติและความลับให้อีกทีนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ